เอาละครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับเกมต้นไม้ใบไม้เหล่าหินซากหินขี้ดินทั้งหลาย ใน part ที่เท่าไหร่แล้วนะเนี่ย เออ ใกล้เลขสองแล้วครับผม โอเคสำหรับ อี พี นี้เราจะทำถนนหินต่อจาก อี พี ที่แล้วกันเลย เนื่องจากเราติดที่มันต้องใช้หินปะนี่ครับ มันต้องใช้หินอันนี้ได้เลย วันนี้เราจะมาทำหินอันนี้กัน ซึ่งผมคิดไว้ว่าผมน่าจะสร้างตรงตรงนี้ อ่า ผมว่าตรงนี้นี่เป็นพื้นที่ที่ดี โอ้โห มัน มันกว้างมากตรงนี้ แต่ก่อนกว้างเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ ของมันเยอะว่ะ เคลียร์ เคลียร์เลย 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 ในการจะสร้างหินครับ เราต้องใช้ stone workshop นี่เลย อ่า ซึ่งเราต้องผลิตมาตรงนี้ครับ นี่ stone ต้องใช้ควอตโอเค เรามีควอตอยู่ เชือกเหรอ โห เชือกมันอยู่ข้างล่างโน่ มันอยู่ข้างล่างครับเชือกอ่ะ งั้นเราต้อง งั้นเราสร้างตรงนี้ไม่ได้ เราต้องไปสร้างข้างเชือกนี่ครับ เชือกแล้ว แล้วเชือกมันต้องใช้กากไม้ อ่ะฮะ เพราะงั้นเราต้องสร้างตรงนี้เท่านั้น โอเค ตรงนี้ก็ตรงนี้ เอ่อ ซึ่งผมจะวางแผนยังไงดี เอาละ เข้าสู่ช่วงวางแผนอีกแล้ว อืม ผมว่าต้องทำหันหน้าทางนี้ถูกไหม ใช่ ผมต้องทำหันหน้าทางนี้ครับ แล้วผมต้องโยงไปครับ ตอนนี้เราต้องโยง เอ่อ โยงมาทางนี้ ซึ่งเราไม่มีหน่วยครับ ตอนนี้เราใช้เป็นอันนี้ก็ได้อะ อ่ะ ใช้พี่รถไปเลย แล้วก็อันนี้ขยับออกไปเลยครับ อันนี้ใช้ปะการัง ซึ่ง ปะการังเรายังหาแบบว่าเราต้องขุดหาอยู่ครับ ซึ่งมันทำยาก เอ้า ติดอะไรอ่ะ เดี๋ยวกลับมาก่อน เอิ่ม ส่งไปใหม่ อ่ะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่คนด้วยครับ อ๋อ พี่แกเป็นถนน คือพี่แกเป็นถนน เอ้ย เป็นคันใหญ่ครับ รถพ่วงคันใหญ่ พอเป็นคันใหญ่แล้วมัน มัน มันวิ่งได้แค่เลนเดียวครับ อุ้ย save เลยทีเดียว อันนี้ค้างเพราะ save ครับ อ่าฮะ เราผลิตอันนี้ได้ โอเค อันนี้ผลิตได้หนึ่ง แล้วต่อไปคือ โอ้ โอเค โอเค แผ่น แผ่นหินมันต้องใช้นี่กับไอ้นี่นี่ว่า โอเค เราต้องทำแผ่นหิน งั้นแสดงว่าแผ่นหินกับอันนี้ต้องอยู่คู่กันครับ งั้นไปนู่นเลย งั้นเราต้องไปอยู่ใกล้ๆกับไอ้ ตู้ที่มัน ผลิต อ่า เรียกว่าอะไรวะ อ่า ตู้ผลิต pebble ครับ pebble คืออะไร แบบก้อนหิน อ่า ขออภัยที่พูดติดอ่างนะครับ พอดีแบบว่าในหัวมันคิดออกมาแล้ว แต่ว่ามันปากมันไม่ยอมพูดออกมานะ มันติดอะไรวะ โอเค แล้วก็สร้างอันนี้อีกเครื่องหนึ่งครับ อ่า ใส่คนไป ใส่อันนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ อ่า อันนี้ใส่ ไม่ใช่ ไม่ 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 ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ อันนี้ เออ งั้นอันนี้ไม่ อันนี้มันต้องอยู่ฝั่งนี้ครับ อ่าขอดาบมาทำลายตรงนี้หน่อยได้ไหมขวางทางจริงๆเลยโอเคครับเราต้องวางอย่างนี้ครับอ่าแล้วก็เอ้าผิดทางเฮ้ยจริงๆเลยโหอันนี้มันไม่มีที่ผลิตมันเอายากเหมือนกันนะเนี่ยเอ้าอ๋อเราลืมเปลี่ยนชนิดว่าอยู่ทำไมไม่ขนให้เรานี่ต้องอันนี้แล้วก็ใส่คนขนไปผมว่าประมาณ สามคนก็โอเคอันเนี้ย ส่วนนี้เยอะคนเยอะขึ้นหน่อย โอเคครับอันนี้ก็ใส่ไปตอนนี้เราต้องยัดด้วยด้วยมือก่อนครับตอนนี้ เอ่อเราได้อันนี้มาซึ่งสร้างสร้างทางเดินได้แต่ว่าแต่ว่าครับแต่ว่าแต่ว่าเราต้องใช้ผลิตอันนี้ด้วยเนี่ย เนี่ย stone wheel เนี่ย น่าจะสำคัญครับในอนาคตเอาไงดีตอนนี้ต้องเรียงลำดับความสำคัญก่อนผมขอดูแป๊บว่าอะไรมันสำคัญ อุ้ยเดี๋ยวนะครับ quest นี้ เมื่อเราส่งเศษหินไปสองร้อยก้อนอุ้ยอันนี้น่าสนใจ แต่มันต้องใช้ Giant Rock ซึ่ง Giant Rock เรามีแถวไหนบ้างวะเผื่อๆเราต้องมาสร้างตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้เยอะมากเลยครับหรือว่าเราจะทำแล้วโยงไปตรงนี้ดีวะมันจะโอ้โหถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นน่าจะไกลน่าดู นี่ครับข้างบนไม่มีเลย เหลือแต่ข้างล่างเหรอ หรือว่าเราทำข้างล่างแล้วมาโยงมาตรงนี้ดี ก็เป็นความคิดที่ดีนะ เออผมว่าทำอย่างนั้นดีกว่า งั้นก็ แป๊บนึง ผมต้องวางระบบกับหินตรงนี้ใหม่ครับ ซึ่งมันไม่พอใช้อันนี้อันนี้จริงๆไม่พอใช้เลย เราจะต้องวางแผนยังไงดีเราย้ายมาตรงนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราสร้าง stone cut มาตรงนี้อีกอีกที่หนึ่ง สองที่สามที่ไปเลย อุ้ยหินไม่พอเราก็สร้างอีกที่หนึ่งครับเออ แล้วผมก็จะ วางแผนก็คือสร้างถนนอย่างนี้ครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวทำให้เป็น one way ทุกคน get ไหมว่าผมจะทำอะไร อ่าถ้าใครที่ยังไม่ get รอดูเลยฮะผมบอกเลยว่าโคตรจะ โคตรจะดี ต้องไปทางนี้เท่านั้นอันนี้ก็ไปทางนี้เท่านั้นนี่แล้วมันก็จะวนไปมาโอ้โห คิดได้ไงเนี่ยผมบอกเลยว่าวิศวกรบางคนยังคิดไม่ได้แบบผมเนี่ย <laughs> เวอร์ไปครับอันนี้ เราอวยตัวเองไปอันนี้ โอเคเราต้องใส่คน เอาลืมเอาพาคนมา โอเคขอกลับไปเอาคนก่อน พวกรถพ่วงธรรมดาไม่ไม่พอนะผมต้องใช้ยานบินมาขนส่งแล้ววะพอมันขนที่สองผมว่าเริ่มไม่พอละเดี๋ยวนี้มันเริ่มใช้ทีละสิบยี่สิบอันในการค้าของแล้วอะเดี๋ยวก็ใส่คนไปโอเคครับนี่เรามีที่ผลิตสามเครื่องพร้อมกัน แบบประหยัด เราส่งคนไปด้วย ด้วยความที่มันสองคนเราส่งไปเลย ส่งไปให้หมดถ้าเกิดเราอยากทำถนนหินการที่เราจะทำถนนหินได้แสดงว่าเราต้องมีทรัพยากรเยอะมากนะเนี่ยทำไงให้มันมีเยอะ เพราะงั้นเราต้องผมว่ามันถึงเวลาที่เราต้องทำอันนี้ก่อนว่ะนี่ฮะที่ดักจับเราต้องดักจับเอ่อ ดักจับนี่ ขอร้อยยี่สิบตัวนี่เราสร้างเตรียมไว้แล้วมันเก็บตรงนี้ นี่ โอ้โห เราเราคิดอะไรง่ายขึ้นเยอะฮะ โอ้ถ้าเกิดเป็นผมก่อนหน้านี้ผมคงคิดหนักว่าแบบทำยังไงให้มันเก็บได้ง่ายร้อยยี่สิบตัว เราต้องไปหาอันนี้ด้วยครับ กล้องส่องแมปเราต้องไปผลิตมาตัวหนึ่งหน่วยสเกลฮะอันนี้ อันนี้มันต้องใช้อันนึงนี่ว่าอุ้ยอันนี้ผลิตยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยงั้นส่งไปก่อนอันนึง รู้สึกว่าเรามีอยู่ข้างล่างอ่าฮะเรามีอยู่สิบห้าแล้ว โอเคสวย ใส่ไปโอ้ยไม่ใช่ใส่นี้ดิเออใส่นี้ โอเคแล้วใส่ไปตัวหนึ่งครับเอาเอาหน่วยผลิตไปก็ได้อะ โอเคครับได้มาแล้วมา แล้วต่อไปเราเอาตัวอะไรอีก ก่อนอื่นเราต้องไปสร้างอันนี้ครับเอ่อกล่องของ Delivery เอ้ยกล่อง Delivery ของ ดี วาย โอเคครับเดี๋ยวเราต้องไปสร้างกล่อง Delivery ของลุงศักดิ์สิทธิ์ครับ นี่ครับของลุง เราสร้างของลุงเลย อ่า แล้วก็ใส่ของไปเลยครับ ตอนนี้คือเรามีอะไรเราใส่ไปก่อน เราใส่อันนี้ นี้ไปก่อนสิบตัวแล้วกัน โอเคแล้วต้องการรถเข็นด้วยเนี่ย รถเข็นอยู่ข้างล่าง โอเค ผมต้องไปเอารถเข็นก่อน รถเข็นมันใช่แล้ววะ เนี่ยตรงนี้เสาเต็มไปหมดเลยอะ นี่ก็เสา นู่นก็เสา โอ้โห โคตรเสา เฮ้ย อันนี้สร้างไหมเนี่ย อันนี้เราทำลายทิ้งไปเลยครับ อันนี้ใช้หน่วยขนโอ้โห แป๊บนึงดูไม่เสร็จที ขนแล้วก็ น็อตสี่ตัว โอเค เรารู้แล้วว่าน็อตเอาไปทำอะไร โอเค ขอโทษ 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 ไปละ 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 เอาละ เราต้องทำน็อตตัวหนึ่งด้วยครับ น็อต ซึ่งการที่เราใช้น็อต เราต้องสร้างอีกอันหนึ่งสินะ เอ่อ ถ้าเราทำน็อตเราต้องใช้อันนี้หนึ่งอันกับอันนี้สี่อัน โอเค ได้เลย ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาจริงเหรอวะ เริ่มเป็นปัญหาแล้วนะตอนนี้ โอ้โห อันนี้ทำเร็วจัด สามเครื่องนี่มันรัวๆเลยอะ นี่ครับแผ่นหินอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราต้อง เราย้ายนี่ก่อนครับ ย้ายมาตรงนี้ครับ แล้วก็สร้าง สร้างทางเดินมาตรงนี้ฮะ เอ่อ มาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็สร้าง สร้างนี่เลย แล้วก็ลงมาตรงนี้ครับ อ่า มองงี้ เออ แล้วก็สร้างมางี้ อ่า ขน เดี๋ยว เดี๋ยวขนมาตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวขนมาทางนี้ครับ โอเคครับ เราสร้างตรงนี้ต่ออีกที่หนึ่ง แล้วโยงมานี่ฮะ อืม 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 โอเค ผมคิดอะไรไม่ออก ผมไปเอาคนมาเพิ่มก่อนดีกว่า พอสร้างอะไรอย่างนี้มันก็ปวดหัวเหมือนกันนะเนี่ย ผมไปมาผมรู้สึกว่า ไอ คิว ผมลดลงเลยว่ะ อันนี้จริงๆนะ เริ่มแบบว่ามึนละ อุ้ย อันนี้ได้มาเยอะแล้ว รีบไปส่งคนก่อนเลยครับ ส่งคนตรงนู้นก่อน รีบทำมันให้มันเสร็จทีทีละทีละชนิดครับ อันนี้ส่งให้ครบก่อนเลย ห้าสิบก่อนแล้วกัน แล้วก็อีกเจ็ดคนเราผมขอเอาไปใช้งานก่อน อันนี้สักสี่คน สามคนก็ได้ อุ้ย สี่คนดีกว่า โอเคครับ ผมต้องสร้างทางขึ้นตรงนี้ อ่าฮะ แล้วก็ย้ายมันขึ้นมาครับ อ่าแล้วก็ส่งคน ไปสักสองคนพอแล้วนี่ก็เพิ่มอีกคนนึงอันนี้ก็เพิ่มคนทำงานไป แล้วก็เปลี่ยนชนิดครับเป็นอันนี้แล้วเดี๋ยวพอได้มาสี่อันแล้วก็ไปทำนู้นอีกอันนึง โอเคครับแล้วคราวนี้เรารอแค่รอเวลาอย่างเดียวโคตรชิลเลย ตัวนี้เหมือนว่าจะโปรละโอ้โหรอบที่แล้วคือแบบว่าแน่นจัดอันนี้ได้กี่ตัวแล้วหู แปดสิบตัว ร้อยหกสิบครบแล้วนี่ อันนี้ครบแล้ว โอ้ผมคิดว่ามันจะยากกว่านี้ซะอีก โอ้ครบแล้วจัดไปส่ง quest ที่หมู่บ้านครับอันนี้โอเคครับก่อนส่งเราผมลืมไป มันมีให้เอาอันนี้ไปส่งด้วยอ่ะนี่ครับผมจะมาส่ง quest อันนี้ มันต้องใช้อันนี้หนึ่งอันเพื่อปลดล็อกอะไรอ่ะ Active Spark Bar อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เราจะเปลี่ยนได้เป็นโอ้ มันละทีเนี้ยเออ เด็ดผมละโอ้โห โคตรขี้โกงอันนี้ จากยี่สิบเป็นสามสิบตัวโอเคลุง ส่งของให้ลุงก่อน ส่งไปหมดเลยส่งไปหมดเลยขาดอีกสามสิบตัวครับโอเคเราไปเอาต่อ โอ้โหแบบนี้ว่าแบบนี้คือดีจัดอันนี้คือ tier god เลย ผมนี่ god ละตอนนี้อันนี้เรียกผมว่าเสียเลย ขาใหญ่ขาใหญ่แดนนี้ เก็บหินทีละสามสิบตัวขายสี่ตัวครับไม่เป็นไร ใกล้ถึงละเราไปเก็บอันนี้รอก็ได้ครับ หน่วยขนส่ง อ้าวหน่วยขนส่งมันมันติดช้าจังอะเอ่อติดตรงนี้ตรงหน่วยคน คนไม่พอเหรอโหหรือมันจะผลิตไม่ทันแล้วครับตอนนี้ไม่เป็นไร รอนิดนึงก็ได้ครับระหว่างรอเราทำเราทำกล่องไปพลางๆก็ได้เนี่ย เราขาดอีกวะเนี่ยมีสองพี่น้องแล้วสองพี่น้องเสร็จปุ๊บอุ้ยเราขาดนี่อีก ว้ายขาดเยอะจังวะผมว่าผมสร้างกล่องที่แผ่นไม้ด้วยดีกว่าสร้างเก็บไว้อ่า เก็บไว้หน่อยก็ดีฮะแล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยจะให้มันเก็บอันนี้ด้วย อันนี้ก็เก็บดีเราขาดของป้าป้าคนนี้เราต้องอันนี้ด้วยป้าเมเยอร์อันนี้ป้าเมเยอร์นะต่อไปก็วูดแมนอันนี้พี่ชายไม้ ขาดของพี่สามเหลี่ยมกับพี่สองสีโอเค พี่สามเหลี่ยมพี่สองสีได้เลยมันนีไม่พอครับตอนนี้โหมันใช้มันนีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยงั้นขอยืมมันนีตรงนี้หน่อยได้ไหม ยืมแป๊บหนึ่งนะครับเอ่อไม่เอามาคืนด้วยเดี๋ยวขอเลยแล้วกันสร้างให้พี่สองสีก่อน อ่าพี่สองสีเสร็จแล้วก็ขาดสุดท้ายครับเราขาดให้กับ ผมว่าเก็บไม้มันอันนี้ไม่พอว่ะต้องอันนี้ด้วยอ่ะเออผมผมเพิ่งเห็นว่าตัวนี้มันเป็นตัวขั้นแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนทีหลังแล้วกันต่อไปก็ของพี่สามเหลี่ยม อ่าครบแล้วเราจะได้แบบว่าไม่ต้องไม่ต้องมาสร้างทีละกล่องครับ ทีเดียวเพราะมันหมดไปผมพูดถึงผมรู้สึกว่า เราสร้างที่เก็บหน่อยไหม เก็บทีละอันไปเลย อุ้ยขาดไม้อีกแล้ว นี่ครับผมผมผมว่าเราสร้าง ให้มัน โอเคครับอย่างนี้เลย เราจะได้ไม่ต้องรออยู่เวลาที่มันเก็บเยอะๆ อ้าวทำไมนี่ไม่เอาเฮ้ยเดี๋ยวทำไมนี้มันไม่เก็บอ่ะ อ๋อเราต้องสร้าง อ๋อเราต้องสร้างทางขวา ทางทางซ้ายมันเลนกลับ เอ้ย ได้ไงวะลืมเลย อ๋อแต่นี้เลนกลับได้ โอเค ผมว่าเราต้องเอาทางนี้ด้วยครับ อันนี้ต้องกลับมารันวงการต่อละ แล้วก็ฝากเก็บด้วยอันนี้ เก็บทุกช่องทางครับตอนนี้ เก็บให้หมด ผมกลับไปเอาหินก่อน หินน่าจะพอใช้ละ มาแล้วครับ โอ้ยแปดตัวครบแล้ว ไปส่งต่อเลย ส่งของครับลุง เอ้าตรงนี้ส่งเต็มแล้วนี่ว่า งั้นเราต้องไปส่งข้างบน นี่ ไปเลย แบบ เต็มร้อยแปดสิบตัว ขาดตัวนี้หนึ่งตัวใช่ไหมเฮ้ยรอบที่แล้วมันใช้ตัวอะไรวะลืม อ๋อใช้คนเข็นสองตัว ผมจำได้สองหรือสามวะ กับน็อตสามอัน โอเคได้ไม่ไม่ใช่ปัญหา เหลือปะการังเนี่ยผมต้องหาทาง อันนี้ปะการังหน่อยวะ นี่ครับใช้ดาบแบบ เพิ่มพูน ดาบแบบเยอะมากๆ หลังจากผมใช้ดาบได้สามสิบตัวนี้ผม หิวจัด โคตรสะใจ โอ้โห มันจัด สั่งมันจัด เก็บตรงนี้ด้วย โอ้โห โคตรมัน เดี๋ยวครับผมต้องทำใส่นี่ฮะ สั่งออโต้ได้ไหม ผมว่าเราต้องทำอย่างนี้ก่อนครับ แล้วก็ใส่ไปเงี้ย เอาคนนึง แล้วเดี๋ยวเราใส่ของตรงนี้หมด นี่ เท่านี้เราก็ไม่ต้อง ห่วงเรื่องปะการังไปอีกสักพัก อ้าว อ้าว อ๋ออันนี้มันไม่เอา โอเค งั้นเราต้องสร้างอีกอันนึง เราต้องสร้างอีกอันนึงครับ ต้องใช้ไม้ ผมต้องวับลงไปเอาไม้ก่อน วับเอาวับเอาเลยช่วงนี้ เดี๋ยววับเอานู้นเอานี้ ของมันเริ่มไม่พอแล้ว นี่ครับ โอเค มันต้องใช้ไม้นี้ ผมขึ้นไปต่อ ขึ้นขึ้นลงลงครับช่วงนี้ ถ้าไม่มีวาร์ปนี่ผมคงเดินตาตาฉีกอะ เดินตาฉีกเลยวะ มันต้องเดินขาฉีก เออ เดินแล้วมันจะตาฉีกไงวะ เราไม่ได้ใช้ตาเดินซะหน่อย โอเคนี่ลองใช้นี้ นี่ครับ เราก็ใส่ไว้ อ่า อย่างนี้มันถึงจะเก็บ แต่มันได้แค่สี่สิบอันเนาะ ไม่เป็นไร ได้อยู่ เดี๋ยวผมขอดู quest ก่อน คอร์สเนี่ย อันนี้ก็จำเป็น คอร์สนี้ หินก้อนเล็กสองร้อยก้อน เราเหมือนเราจะมีพออยู่นะ อันนี้แปดสิบ ร้อยหกสิบ งั้นเราสร้างอีกสักอัน ให้มันตุนไว้อีกสักอัน โอ้โห หลังจากเราสร้างโรงงานหินเพิ่ม บอกเลยว่า Pebble เราก้อนหินเราแบบว่าเยอะจะจัด อืม เยอะมากๆ เยอะมากๆ ให้เลยเยอะมากๆ นี้ทำไปได้ยี่สิบก้อนแล้ว โอเค ผมขอเก็บยี่สิบก้อนนี้ นี่ครับ ผมขออนุญาตมาผลิตตรงนี้หน่อยครับ เราได้ก้อนนี้มาแล้ว ใช้แค่สองตัวพอปะ สองตัวพอแล้วก็ อันนี้สี่ สี่ตัว นี่ แล้วใส่คนทำงานไป อ่า ขอทำแป๊บนึงนะ ไอตัวเนี้ย ผมหมั่นไส้มันว่ะ สู้แม่งดีไหม ขอสู้สักทีเถอะ มันชอบ มันชอบ มันชอบนี่จริงๆ โอเค แล้วกลับมา มันมีวิธีสู้พิษแล้วฮะ เออแล้วพอมึนแล้วเรากลับมาเราเรียกกลับโอ้โหชิวชิวชิว ชิวชิวชิวโอ้โหพอใช้สามสิบตัวแล้วได้แล้วแบบว่าโคตรสะใจ โอ้โหชิวๆนี่ เก็บของก่อนโอ้กลับมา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 พอแล้ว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  พี่กลับมา พี่เฮ้ย อ้าวโอ้โหตายไปเยอะเลยไม่ได้ตายเพราะว่าไอ้เพนกวินนะตายเพราะว่าเรามันเรียกไม่กลับมากับไอ้เนี่ยโอ้โหแย่จริงๆไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาใหม่ได้ครับเมื่อกี้เหมือนได้คีบมาด้วยนะ นี่อันนี้ เหมือนเป็นอะไรไม่รู้ครับแต่ว่าเราได้ของที่เราต้องการแล้วโอเคได้เวลากลับบ้านไปส่ง quest ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะนายเจอแก๊งดาบเราสามสิบตัวไปอะ งงดิเป็นผมผมก็งงอะโอ้โหโหดจัดๆแล้วเพิ่มพูนมาอีกสามสิบตัวอะดูดิมาเป็นกองทัพเลยอะตอนเนี้ย พอสองแถวมันก็ดูเยอะนะแต่มันมันยังไม่จุใจว่ะพอสามแถวเนี่ย โอ้โห พอได้สามสล็อตแล้วแบบว่าโคตรมันโคตรดูทรงพลังเลยตอนนี้อ่าขออนุญาตเก็บอันนี้มาหน่อยครับผมจะเอามาทำเป็นทางหน่อย ผมอยากรู้ว่าทางหินมันมันสร้างทับเลยได้ปะอุ้ยสร้างทับได้เลย มันเป็นยังไงอะโห โหเร็วโคตรๆอันนี้คือวิ่งเลยครับ ไม่ใช่แค่เดินวิ่งเลยนะ อุ้ยมันจัดอย่างนี้เอ้ย โอ้ยอย่างนี้น่าจะสุดจัดเลยโอเคครับเราไปส่ง quest ก่อนเราลืมส่ง quest ไปส่งยานบินไปตัวหนึ่งฮะ โอเคขาดอีกเจ็ดสิบตัว เราขาดหน่วยขนส่งอีกเจ็ดสิบตัวซึ่ง ปัญหาคือตอนนี้คือมันไม่ได้อยู่ที่เดินเร็วไม่เร็วอะดิมันอยู่ที่คนทำเนี่ยมันทำไม่ทัน เออ เนี่ยคนทำมันทำไม่ทันแต่คนขนส่งมันส่งทันเนี่ย โอ้อันนี้ขาดไม้ ไม้ทำไมไม่พออ่ะโอเคผมต้องปฏิรูปตรงนี้ครับ แป๊บนึงครับ ขออนุญาตเปลี่ยน เรียกตัวน้อยกลับมา สักสามตัวผมว่าอันนี้กำลังดีอันนี้ก็สามตัวไป โอ้ ข้างหลังไม้ตรงนี้มันไม่พอ โอเค ไม่เป็นไรนายเราจะทำการ ทำการเปลี่ยนเป็นทางหินให้นายแล้วกันนี่ วิ่งแบบเร็วๆไปเลย ไม้ไม่พอเป็นไปได้ไงวะเนี่ยที่แรกผมคิดว่ามันผลิตคนไม่ทัน อ๋อแต่ไม้ไม่พอ โอเคงั้นเราต้องส่งคนรุ่นใหญ่ไปบ้างแล้วครับตรงนี้ หรือสาเหตุที่มันไม่ทันเพราะว่าผมไม่นี่เดียววะผมไปสร้างกล่องเก็บของอะ ไม่เป็นไรนะ อาจจะไม่ทันแค่ช่วงแรกนี่เริ่มทันแล้ว โอเคเริ่มทันแล้วเริ่มทันแล้ว เดี๋ยวเราค่อยค่อยๆเพิ่มเป็นทางหินให้หมดครับ เพราะว่ามันต้องใช้หินเยอะมากเราอาจจะทำตอนนี้ไม่ได้ จังหวะนี้ผมขอผมต้องไปล่ามอนแล้วว่ะรู้สึกว่าแร่เราเริ่มไม่พอครับ อี พี นี้ผมบอกเลย เนื้อเน้นๆนะไม่มีน้ำ เพราะว่าน้ำหมดให้มันจ้องเราทั้งคู่ โอเคแล้วก็ไปเลยเล่นเลยสามสิบคน สู้เลยครับโอ้โห โหหายเป็นน้ำ โหหายเป็นน้ำครับเมื่อกี้เลือดเลือดหายเป็นน้ำ โอ้โห สุดจัด สุดจัดเลย นี่เป็นไงพลังของดาบเรา เป็นไงหายไปสิบตัว คุ้มไหมเนี่ย พูดถึงนี่ดาบมันใช้เยอะกว่าหินนะเนี่ย เราเอาหินลุมตบดีไหมงั้น ผมว่าอาจจะเป็นอะไรที่ดี ไม่เป็นไร ดาบหายไปสิบตัวเราก็หยิบมาสิบตัวครับ นอ นอ เราจะมีดาบสามสิบตัวอยู่ข้างกายเสมอ อุ้ย อันนี้มันเราทำได้เลยนะเนี่ย มันจะได้อะไร Animal Scaler หรอ คืออะไรกับดักดักแบบว่าพวกมอนเหรอ มันจะดักยังไงวะผมอยากรู้อ่ะ งั้นไม่ได้ไม่ได้การละ เมื่อเราอยากรู้เราต้องทำอะไรครับ เราก็ต้องลองสิว่า เดี๋ยวผมขอเอานี้ก่อนโอ้เราเราลากกวางไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กวางตั๊กแตน ดีครับพี่สามแฉกผมขอเอาอันนี้ไปให้เลย เอาไปให้หมดเลย ผมขี้เกียจคิ้ว อ่า โอ้ เพื่อระวางของชิ้นนี้ไว้ในไว้ในตำแหน่งรอบวงเนี่ยครับ ก็คือมอนจะไม่เกิด อ่า โอเค เป็นอะไรที่ดี อันนี้ผมบอกเลยว่าดีจัดจัดแต่ผมรู้สึกว่าเริ่มไม่ต้องการมาแล้วว่ะ ผมรู้สึกว่าการที่มอนเกิดมันก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้เป็นแหล่งฟาร์มมันนี้ให้เราให้กับเราด้วยครับ เออ เองมาในตอนที่เราไม่เราไม่ได้อยากได้แล้วอะ ตอนนี้มีปัญหาเดียว ปัญหาเดียวคือตอนนี้เราอันนี้ไม่พอ มันต้องใช้อันนี้ซึ่งเราต้องขุดอย่างเดียว เราขี้เกียจขุดมากเลย มันมีอัตโนมัติไหมฮะ อยากเห็นเลยมันมีอัตโนมัติไหม เธอมีช่วยบอกหน่อย ไม่ไหวละนี่ supply อุ้ยเหมือนจะมีครับ อันนี้ มันจะมีมันจะมีอันหนึ่งหรือเปล่า งั้นก็ ทำรีบทำ quest เลยดีกว่าสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ผมชอบขึ้นรถ ผมชอบขึ้นเรือ ผมชอบอะไรสักอย่าง แต่ผมไม่ชอบลิฟต์อ่า นี่เกิดอีกแล้ว เกิดอีกแล้ว เกิดอีกแล้วก็เล่นต่อเลย มาเป็นสมุนให้กับเรา นี่ เป็นมณีให้กับเรา เราเสียแค่สามตัวครับหู drop เยอะจัด ของชอบเลยครับ drop เยอะอย่างนี้ นี่ครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เราต้องใส่อันนี้ด้วย โอเค ใส่ไปหมด อันนี้ด้วย ใส่ไปตรงนี้ด้วย อ่า ผมชอบเติมให้มันล้นดีกว่า พอเห็นอะไรมันขาดๆแล้วผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันเป็น quest ของสองพี่น้อง เพราะงั้นเราก็ใส่ quest ให้กับสองพี่น้องไปเลย อ่า ครบแล้ว สวัสดีสองพี่น้องเมสาน มาส่ง quest อ่า เราได้นี้แล้ว นี่ ผมว่าแล้วมันต้องเป็นเวลา limestone โหจะคูณสองเลย โอเค งั้นส่งไปก่อน รับ quest ไปก่อน ตอนนี้ผมต้องวางแผนก่อนครับ มันต้องใช้เสา Giant Rock ซึ่งตอนนี้เรากำลังทำอยู่ตรงนี้ เราจะโยงมาตรงนี้ยังไงวะ เนี่ย ตั้งของนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ เออ ก็ได้นี่หว่า เราไม่เห็นจำเป็นต้องสร้างให้ถูกงั้นเลยครับ ผมขี้เกียจทำหลายแหล่ง เอาตามนี้เลยแล้วกัน แต่เดี๋ยวนะทุกคนแบบว่า อันนี้มันต้องใช้คอร์สด้วยนี่ว่า คอร์สมันอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมจะทำยังไงดี ผมจะสร้างมันอ้อมมาเลยเหรอ ถ้าเกิดมันอ้อมมาตรงนี้มันจะลำบากนะ เอ๊หรือว่าผมมีอีกทางนึง เอาอันนี้ย้ายมาอยู่ข้างบนนี้ดีไหม เออ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็ล่อมาตรงนี้ เออทำเหมือนกันดีกว่า โอเค พูดถึงปุ๊บก็ล่อเลย มา นี่ มาอยู่ตรงนี้นี่ว่าเอาไงดีวะ ผมจะวางท่าไหนดีวะ วางท่านี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมาจากฝั่งนี้กับฝั่งนี้ครับ นี่ วางแผน วางแผน โอเค อันนี้ทำลายหน่อยครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องโยง โยงทางก่อน โยงทางมาครับ โยงทางมา อุ้ยทางแยกสร้างเฉียงไม่ได้ อุ้ยลืมเลย งั้นเราอาจจะต้องโยกมาตรงนี้ฮะ ทางนี้อาจจะต้องโยกมาหน่อย เราค่อยกลับมาตรงนี้ เรายกเลิกตรงนี้ไป เราต้องอ้อมใกล้ๆหน่อยครับ เดี๋ยวเราถ้าเราอ้อมไกลเกินเดี๋ยวจะโดนตั๊กแตนเอาครับ อ่า ผมไปถึงตรงนู้นเลยนะเพื่อน เดี๋ยวเราทำ เดี๋ยวเราค่อยทำทางหินให้ เดี๋ยวนะ แล้วเราจะผลิตอันนี้ไปทำอะไรวะ เออ ทุก ทุกคน แป๊บนึงนะ ผมผลิตอันนี้มาทำอะไรอะผลิตคอร์สเอาไปทำไออันนี้ แต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าอันนี้เราไปทำอะไร เฮ้ย เราเราโยงมาทำไมวะตรงนี้ ช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่าเราทำมาแล้ว ดีกว่ามันไม่มีอะไรนะ ผมว่าหาทางทำอะไรสักอย่างกับไอ้นี้ละ มันช้าไปจริงว่ะ คิดไม่ออกแล้วผมขอไปดูเสาก่อน อันนี้มันจะปลดล็อกพัฟฟี่ สปาร์คชายกับบูมมี่ พัฟฟี่นี่คือตัวอะไรวะ มันจะเป็นเกี่ยวกับนักทำประดิษฐ์ปะ ผมอยากหานักประดิษฐ์มากเลยตอนนี้ งั้นโอเค ผมขอไปสร้างก่อน ขออนุญาตครับ อ๋อ นี่ไงเรามาผลิตอันนี้ได้ เออ ใช่ แล้วนอกจากอันเนี้ย นอกจากนี้เราก็ไม่รู้นะว่าเอามาผลิตอะไรต่อ แต่ก็ช่างมันอีกนั่นแหละ ไม่เป็นไรเลยอย่าไปคิดเยอะครับ คิดเยอะเดี๋ยวจะปวดหัว อ่ะฮะ แล้วเราเราต้องไปเอาข้างล่างอีกอันนึง เอ่อ แป๊บนึงนะ โอ้โห เกิดอีกก็เล่นอีกอะเอา แกเกิดอีกก็เล่นอีกอะอ่ะ อ่ะ วิ่งตบเลยอะ อ่ะ วิ่งตบเลย วิ่งตบเลย แล้วก็เรียกกลับมา เออ เล่นต่อ เล่นต่อ เออ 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 แล้วก็รีบกลับมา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  โหตายเยอะเลยโหตายเยอะจัด ตายเยอะจัด โหตายไปสิบกว่าตัว โอ้ยกลับมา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  โอ้ตัวนี้ผมต้องลงไปตรงลงไปรับว่ะ เดี๋ยวไปสิบเจ็ดตัว โอ้โหเพนกวินนี่แบบว่าเพนกวินนี่มันเอาเอาแสบเหมือนกันนะเนี่ย โอเคได้มาแล้ว มาเก็บกลับคืนครับรอบนี้เราเราอาจจะจากจากที่นี่แล้ว เราไม่มาละ โอเคส่งของ อ่า ไป unlock เลย โอ้ มันยังมีอีกเหรอ แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันมันบอกไหมอ่ะ โอ้โห เราต้องไปเดินเปิด map อีกแล้วเนี่ย เฮ้ยทุกคน นี่ไง Slashy Spark โอเค ผมขออนุญาตเดินเดินทางไปเปิด map ก่อนนะครับ เมื่อกี้เราปลดล็อก Slashy ป่าวะ Slashy กับอะไรวะ bomb เหรอ อะไร bomb bomb มีมีระเบิดด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวทุกคนเราขึ้นตรงนู้นเนี่ย ขึ้นไงวะชีหายแล้วเราต้องหาทางขึ้นนะ ขึ้นไม่ได้นี่ก็ลำบากนะ โอเคเราหาทางขึ้นมาได้แล้ว โอ้โหขึ้นยากจัด ผมต้องไปอ้อมอ่ะผมต้องอ้อมมาจากตรงเนี้ยขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วก็มาอยู่เนี้ยมุมทางมันสูงมากครับตอนนี้โอเคเลยอ่ะได้หลงลงไปครับลงไปนี่คือพลาดนะ เพราะว่ามันขึ้นมาไม่ได้ นี่สแลชชี่สแลชชี่นี่คือ โอ้ยังไม่ปลดล็อกสแลชชี่นี่มันขั้นกว่า เอ้านี่ตุงมาทำไมวะเนี่ยโอ้เดินตั้งนาน มันเป็นอีกอันนึงครับเหมือนจะเหมือนเป็นรูปดาบเลยนะเมื่อกี้ น่าจะเป็นดาบขั้นกว่าโอเคส่งเพจไปก่อน quest นี้เหมือนจะยังไม่เสร็จนะครับมันต้องใช้เวลาเลยอะมันสร้างค่อนข้างช้าตอนนี้อันนี้ไม่ใช่ทรัพยากรไม่พอนะครับคือเราไอเอพลมือมันเริ่มทำช้าแล้วอะหรือผมขอสู้อีกนิดนึงดีวะ ขอสู้แบบว่าสู้วิ่งหาอีกนิดนึงได้ปะ ได้ เพื่อผู้ชม ทางนี้เลยครับทางนี้ทางนี้เราไม่เปิดทีโอ้เกือบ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  โอเคเราต้องวิ่งหาตรงนี้ หน่อยเผื่อเราเจอ โอ้ยพีนี้เราอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย เดินดูว่ามีเฮ้ยนี่ไง นี่ใช่ไหม โอ้โห อุ้ยนี่อะไร บอกมาทีมันคืออะไร พลังป้องกันสองตัวนี้มันเหมือนว่ามันจะมันจะดูดพิษให้ อ๋อไว้สู้กับมอนพิษอ่าตัวนี้โอเค โหถือว่าทางซ้ายนี่มันลึกเลยอะ โอ้โหลึกมาก ลึกจัด ลึกจนผมไม่ไหวแล้ว ผมว่าเดี๋ยวผมเข้ามาต่อ อี พี หน้าดีกว่าโอเคเราขอขุดอันนี้กลับไปก่อน ให้มันได้ของติดไม้ติดมือ โอเคไปกลับบ้านดีกว่า โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดlikeและ Subscribe เพื่อช่วยเป็นกำลังใจให้กับผม ได้นั่นเองนะครับก่อนลาผมขอเอาอันนี้ไปเป็น เนื่องจากมันขู่ผมไป เป็นเครื่องสังเวยการจบคลิปของคลิปนี้โอ้โห damage มันเยอะมากอะ ดูดิ แบบว่าหายไปเลย ไม่ทันถีบตายโอ้โห โอเคครับทุกคน แล้วเจอกัน บ๊ายบาย